อย่าอย่า เอาไปเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะพบกับเราช่องขุนช้างสะพานบุญคนรักช้างนะคะ นี่อาบน้ำให้น้องใบบุญเพิ่งอาบเสร็จนะคะ นี่เป็นเวลาช่วงสิบโมงนะคะสิบโมง นี่อาบเสร็จแล้วก็ไปทำอะไรคะไปปะแป้งอีกแล้วนะคะ
ปะแป้ง
โอ้ โอ้เล่นดิน ดูสิคะ เล่นดินแล้วนะคะ เนี่ยค่ะความสุขของน้องน้อยใบบุญของเรานะคะ วันนี้อากาศค่อนข้างจะร้อนนิดนึงนะคะ ก็เลยอาบน้ำให้น้องใบบุญนะคะ โอ้โหหัวทิ่มแล้วนะคะ หัวทิ่มแล้วนะคะ โอ้ ดูเด็กดื้อ นะคะ หลังจากอาบน้ำเสร็จก็เล่นดินประมาณนี้นะคะ มาดูสิคะ
ตีลังกาเลยค่ะ
<laughs> โอ้มอมแมมเลยนะคะ
เอาคุยเอาเอาทาแป้งแล้วนี่ นี่ เอาตรงนี้แล้ว เออเอาแล้ว เออปะแป้งปะแป้ง เอาเอา เอาไหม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 เอาตรงนี้ไหมแล้วเอาไหมเอาไหมนี่นี่ ข้างล่าง เอาแล้ว
ใบบุญจอมซนของเรานะคะ เล่นไม่เหมือนคนอื่นเขานะคะ ดูสิคะ <laughs> โอ้ตีลังกาตีลังกาโอ้
ทำยังไงทำยังไงลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้น ลุกขึ้นไม่ไหวอยู่ โอ้ย โอ้ย
นี่ ตักดินวนใส่หัวเลยนะคะ
ไปไปไปดีกว่าไปดีกว่า
วิ่งไปละวิ่งไปละวิ่งไปละ
<laughs> มาเขาเยอะเลย
หน้านะคะดูสภาพหน้าน้องใบบุญนะคะ เออ
ปะแป้งนาเขาเยอะเลย
เนี่ยค่ะคลายร้อนนะคะ จะได้ไม่ร้อนนะคะ อาบน้ำเสร็จก็จะเล่นดินนะคะ ให้ตัวเย็นๆนะคะ แม่เหมยมาดูลูกแล้วนะคะ ลูกทำอะไรคะทำไมลูกดื้อนะคะ มีแต่ดินนะยง
โอ้ดินเต็มเลย
<laughs> เล่น
แป้ง
โอ้เตะ โอ้ ใบบุญเล่นแรงมากเลยนะคะ โอ้เล่นอย่างแรงเลยนะคะ อ๋อ <laughs> แต่ว่าแต่ว่าโอ้ ยลูกทำไมเป็นอย่างนี้นี่